หมดแล้ว
หมาก
มาหักขาบอกเอาดีแล้วทีนี้มาหักขามา
หมาก หมากชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เลย
มักชนะแล้วมันได้ใจกันแล้ว
เอาเบิ่งไว้ดูเออเอาเบิ่งไว้ดูมาหักขานี่
เออไม่ดู
เออมันเป็นจังไดมันวะเจ้
เออ มันเป็นจังไดมาหักขานี่ เออ เออ
เจอเขาจังๆไปบ่เป็นเลยแล้วคิดโดนเลยว่ะ
เออเออ เออ มาหักขานี่เป็นจังไดนี่มึงดู โอ้ย มามาขึ้นมา มา ไป ไป มา
นั่น
เบิ่งแต่คลิปเห็นเล่างงๆอยู่มาเรียนแท้ล่ะเราก็โง่คือเขาอยู่เด้
ไผ
พ่อใหญ่
กินแล้วโอ้โห
โอ้เขาจะไปใช้ละบัน
โอ้ หักขาข่อยเนาะโอ้สิเฮ็ดข่อยจังเนาะข่อยว่าสิบ่ให้เห็นฮอดแล้ว
ยาขึ้นไปเด้ออาจารย์ถึงซองเลย
เออ
เมื่อ
เอาเตียไหนกินมาเอาเตียไหนกินมากินละ
สองหมื่นตัว
โอ้กินกินนี่
โอ้กินสองว่ะ
กินแล้วเนาะกินสองหม้องไหนเดี๋ยวนี้โอ้ยนะ
ว้าวคือเห็นแนวนั้น
เออ
เอา
นี่เด็ก
เจ้าเห็นหยัง
นี่เด็ก
เออ มากากสอง
จักแล้ว
โอ้มากากว่าเข้าไป อือฮึข่อยย่างไปเพิ่นสิยิงสองอืม
อืม
อืม อืม
จังบักสังบ่เจ้า
หือ
จังบักสังบ่บัดนี้
หือเป็นหยังข่อยย่างไปเจ้าสิยิงสอง
แมนแมน
เออ
ยิงคือเขายิงสามบุญนะอาจารย์ยิงสาม
ยังยัง ยัง
ยิงสามนี่แม่
เอาละแม่เอาแม่
ยิงสามยิงสาม
เอาแม่เอาแม่
เย้
นี่แม่
เอาแม่
พุ่นน่ะโต๊ะคอดพุ่นน่ะ
เอาแม่ เอาละแม่
เดี๋ยวยิงยิงไหนเอา
ฮอดบ่เอา
นี่แม่ตัวนี้กินพุ่นน่ะโต๊ะคอดพุ่นน่ะ
เดี๋ยวฉันอยู่เขาเจ้าที่เขาฮอตกันบ่ล่ะ
เขากินสาม
เดี๋ยวกูคิดว่าอย่างไรจะเขาฮอตเอา
เออ โอ้กินสามสองสอง
เรียบร้อย
จังจังบักสังอีกแล้ว
เกลียดเลยขึ้นรถมาท่านแหละขึ้นรถมาท่านแหละเจ้าเมารถอ่ะโอ้ย
เพิ่มเพิ่มไปใส่บ่ได้มานี่ใบสองเอา
หือ อ่ะปล่อยสองเลยบ่
อืมไปสองเดี๋ยว
สามอืม
เอา
เอากินรถ
โอ้ปล่อยเลยติอืม
เอาเอาสิขาวัดเลย
โอ้ย
อีหยังวะ
ไปบอกว่าให้ไปเขากิน
เอา ที่ไปที่มาเนาะที่ไปที่มาเนาะเนาะโอ้
โอ้ ย
อีหยังวะ
เอาหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเราเมารถอยู่แม่ว่าไง
เอาเหลือสามเอาข่อยเหลือสี่ได้ไปที่นี่สี่ฮอดพร้อมเออ
คอยว่าเดี๋ยวเราเมารถแล้วขึ้นมานั่นเนี่ยว่า
เอามาที่ไปที่มันเนาะโอ้โลดโลด
โอ้
เราขึ้นรถมานั่นเนี่ยว่างั้นน่ะ
เลยโอ้ย โอ้ย
ตาย
ตายแล้วเนาะที่ไปใส่
โอ้ยมันเป็นพัด
มองเห็นวัน
ฮอด
วันตัวมันเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
โอ้ย
อืม
เฮ้ยเอาเนี่ยโอ้ยบางงานเราเมารถเลยเนี่ยแล้วเราขึ้นรถมานั่นดอก
โอ้ยคือโค้งวัดไปหมด
ตัว
โอ้ยมันจะปล่อยสองมันว่าไปไปแล้วหนึ่ง
เหี้ยว่ะ ซื้อมือเอาเอาลุงลีลุงรถแล้วอาจารย์
ให้พลาดแน่
เขากิน เขากิน ได้เขาวัดเราเนี่ยนะ
อืม กินก็กินตัวเออเออติวะเออ
เออ
เอา
อ๋อสิขาฮอด ไป อืม
โอ้เลยเป็นหมากซูชิไปเลย
อืม
พี่เรียกตัวนี้มีตัวยางเลยด้วยยางมาได้เลย
อืม ยังมาได้แล้ว พี่มาเถาไป อืม
ทำมุมอีกเด้
อืม อืม
เอามาอัดไว้ไหมกินพี่ตัวหนึ่งของตัวเนี่ย
นั่นละเนาะมีตัวยางอยู่
เอาในเมารถคือเขาสู้เสมออย่างดีอ่ะ
เสมอ
เอาแม่จะมีหอดตัวอาจารย์เสือ
สองตัวเลย
มาพ่อแม่ชนะสันทีเอาแม่
เฮ้ยธนาคาร
มึง
จังบักสังอีกแล้วพวกหมอหนานี้ไปนอนเลยฟอร์ดอน
จะโค้งคอย
ยาละบ่เรายาละบ่
เฮ้ย
ไปยัยไปยัยบ่เบิ่งเรื่องยอมไปเนี่ย
นะอันนั้นอ้วกโค้งข่อยไหม
โกงจังไหนเจ้าเดือนไหนมันจบกันอ่ะไปยัย
นะ
เจ้าต้องเจอข่อยเสือ
ยอมไป
โค้งโค้งข่อยไหม
อีกว่ะ โกงยังไง
ยอมไปนี่วัดเจ้าได้เนี่ยเอาเอาเจ้าเดินเอา
โค้งสองตานั่นนั่น
เบิ่งเบิ่งข่อยสิแก้ตั้งให้นี่เจ้าเสียข่อยเจ้าสู่เขาบ่ได้ดอกเหลี่ยมอะมานี่
เอาแกะแกะแกะเอาแกะมึงดู
ยอมแพ้อันมาถือว่ายอม
บ่แก้บ่ได้แก้บ่
เอ้ามันเก่งอยู่แล้ว
เออ
อืม
เก่งลูกโกงอ่ะ
โอ้ยหมาหักขานี่
มากัน
เบื่อเอามา
มาเห็นหน้าฮอทดอกกันว่า
มา
เมารถเหรอว่าอยู่ว่ามากันนะ
มากิน กิน กินเอา
สองแถวเมียก่อนเหรอเปล่าไรอะเอา
กินเอา
แต่คือเกลียดคักแท้
แม่ กิน เอา
แพ้แล้วสองตาแล้วนะ
กินเอากินได้นี่ เขากินได้นี่
คันแพ้วันนี้เจ้าไม่ได้ขึ้นรถได้เอา
ว่าไป
กินแล้วนี่มวย
เอาอาจารย์ไปรถ
กินอย่างเดียวได้เดี๋ยวนี้เอ้ยไม่กินเออ
กินก่อนนั่นน่ะเขาวัก
โอ้ยบอกว่าบังเนี่ย
โอ้ ยเขาบ่กิน เอาไปกินเขาก็เนาะบ่กินเนาะ
โอ
ข่อยก็ซ้อยเจ้าบ่ได้แล้วแนวนี้
ย แม่งเจ้าเล่นสิเมียบานตัวเปล่าเหรอเจ้าอ่ะ
อย่าเครียด อย่าเครียด
อย่าเครียดสิ
อืม ไปอีกแล้ว ถืออีกแล้วข่อยฮะ
แน
อืมเข้ามาเข้ามา
่
เข้ามา อืม
ให้บ้านทั้งสกลนครมาไหนเนา
ไป
เอาเอาหาขา
ะ
อืมอ่ะ
กินกินกิน
กินแล้ว ให้กินก็กิน
ขานอกมาบอกเล่าวะ
ไปเขาฮอดพุ่นบาดนี่ไปพุ่นเอ้าคือบ่ไปเขาฮอดทางพุ่น
กิน อ๋อทางพี่ละอืมมาโลด
เขาสิจ้างได้น่ะนะ
มาโลดข่อยก็สิจ้างคือกัน
บ่แทนที่จะมานี่ตอนเขาในการเลย อย่าเครียดสิใหญ่ท
อืม
อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดแต่จำยังผุด
งอย่าเครียด ยืนตรงนู้น
เราสิเข้าฮัด
ยืนซะเหนือลมเชีย
เพิ่งเขาบอลเลย
เข้าไปเลยปล่อยสองอย่างเดียวอาจารย์
เขา
เต็มสูตรเลยผม
ปล่อยสองเขาผ่านเขาผ่าน
บอกเขาละตรงกันละ
อืม
เขาเลยพี่ดง
กินสองเดี๋ยวเป็นไฟสอง
เขาได้กินนี่
อ๋อ
ไปนี่เขากินพี่นี่
โอ้ยเอากินสามกินสองเลย
เดือนนี้ละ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 
เอาแล้วก็กินสองตัวเนาะ บอกเจ้าเขาไปนี่งามกว่าเมื่อกี้
เออเดือนนี้ละ
กิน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 สอง
กินสองอืม
เดี๋ยวเขากินขึ้น
อืม
คอยยีซอยเนี่ยบาทนี่
กินกิน
อ้าว เออ
คอยยี
กินไปเลย กินตัวพี่แม่มันกินยิน
โอ้
ซื้อมือกันอีหลีคนแม่
เขากินพี่
ยเอาแม่เอาแล้วแม่เอากินแม่กินเออเอากินที
เอาที่ละกินกิน เออกิน กินคาบ่โอ้ยสามสองยังสิเล่นอยู่บ่
เออ
เออมือบ้านนี่ก็สามสองเลย
เออเออ เออ
เนี่ย
ตากินนี่เว้ย
เฮ้ย
เออนี่เอา
หาเลย
มาแก่เนี้ยมาแก่เนี่ยอย่าเบาหนีดิ
เนี่ยกลแล้วดิ โอ้จะไปเลยว่ะแก้ได้แล้วไปเลยว่ะ
โอ้ยชนะแล้วพอแล้ว
ไปเกมโอ้ตามาจักเล่นโอ้
เอา
มามาแล้วมังนี่มามาแล้ว
ไอ้เจ้า
จันเยอะเข้าไปได้เจ้าอ่ะ
มาหยังงอมงอมเมียมามาหยังบ่คิดว่าข่อยสิไล่กินแน่บ่
ใส่
ย่อไว้ย่อไว้
ว่าไป
ว่าไป
เออ
โอ้ยอุดไว้นี่ละ
เออให้มันตายนี่
เดี๋ยวบ่บ่ไปนี่
อืม
มาหยัง
น่ามีฟังลำหรือ
มานี่
เขากินแล้ว
เซ
เรียบร้อยของฮอตเลยอุ้ย
บ่ให้กิน
ของฮอตของฮอตแม่มกองหลังไหลอ่ะ
ไปแล้ว
บ่ได้เว้ย
เครียดนะก็เครียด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 
ไอ้ตาจ้างความ
โอ้ฮัลโหลดอกนี่ข้ามลูกข้ามดอกบ่
ครับลูกครับ
มันบ่ได้นี่นะ
มันบ่
อยากกินสามกินสี่เขาแล้วมันหักบ่ได้กิน
หนูอยากกินโอ้ยปอบอด
กินโปรโมทเนี่ย
มันหักกินบ่ได้
เออ
ตายเอาอยากกินสามกินสี่ก็กินบ่ได้เว้ย
อาจารย์อาจารย์ไปเลย ไปบุญละเอออย่าเดินตัวเนี่ยถือสาม
อืมปล่อยมันเลยอยู่นี่แหละเขาฮอตละแลนบาทนี่
ตายเฮา
เออ
เขารถเบียงเลยเนี่ย
ไปบ่เข่าเลย
ไปเขามุมก่อน
เขากินรถ
เขากิน
มันกินต่อไม่ได้หรอก
มันหนีดิเออ เอา
ให้หยัง
เขากินไหน
ให้กินสองแล้วเป็นหยังนี่
ห้อยแล้วแต่แล้ว มันคือทิ้งต้นมังยมแล้วเว้ย
เจ๊บ่ตกเลยหมากนี่
เฮ้ยมากนี่แก้มากนี่ได้ก็เก่งเลย
เฮ้ย น้ำเพื่อนอ่ะ
มากพี่บอกเลยนี่มาตำรามา
ยัดสองก็ได้อาจารย์เอาขังไว้เนี่ย
เฮ็ดหน้า เขากินเท่านี้ เขาจะเฮ็ดหยังวะ
เอาขึ้นมานี่เอาขึ้นมานี่ เอาขึ้นมานี่ เอาขึ้นมานี่ เออ
สิเฮ็ดหยังเนาะมือ
ไป
เออ
กินตัวนี้ เออ
ยังไม่แย่เลยหมากนี่ก็มีเลย
โอ้คือหลาย
อย่าเลยอย่าคิดไหนคิดว่าเจ้าหัดกินบ่อย่าเลย
โอ้เสียเปรียบเขาบ่ไปทางนี้
เออเอา
พี่
โอ้
โอ
เก่งอยู่สันเนาะ
้ ปา
โอ้
ดขาดได้เนาะ
คาดแล้ว
มึงเดินนั่งกินหลาย
จัง บ่อยากคุย
อืม
เอ้ยหมอมาได้หมากนี่ตัวนี้ที่มามาที่นี่ไอ้นี่ที่นี่ที่นี่มาแล้วเด้อเนาะหมากนี่เนาะ
แม่
มันเป็นแนวใดบาดนี่
มันเปลี่ยนหมากไหมเหรออาจารย์อะ
เมาไปแล้วบาดนี่ที่ลี่ที่ลี่เฮาฮะ
เห็นตาตั้งเอื้อดี
แม่นเพียงนี่นี่นะแม่นเพียง
เออ คือนั่นเขาแก่เด้ออาจารย์
ขมุมไอ้กูกินขมุมบ่
เขากินรถนะเออ
กินข้อเลยเอ้อกินแล้ว ไปแล้วบาดนี้
ไปจ้างรถไปจ้างรถ
บ่มันสิจ้างย่างที่ลี่ที่ลี่พี่เลย
มันสิจ้างสิ
เออ
ไปจ้างรถ
นี่ เข้าฮอตนี่ นี่
เอา
เอา เอากินสอง กินคอมึง
โอ้ยโหดคักเนี่ยไอ้วม
หืม
เป็นได้ไง
ว่ามันตูดเน่าแถววะ
เอาหนีแม่อาจารย์
นี่แหล้ววันนี้เขากินคอเอาเลย
ไปไปไปจ้างโอ้โหยังวะมีหมากเดือนนี้เอาอ้าว
เห็นยังวะเห็นยังโอ้
เขาเขาเก่งกัน ยอมไหมต่อยตามยอมไหม
ย
อ่า